เอาละครับก็ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ครับแล้วก็ เจอคนเรดหลังจากที่แบบเดินหาคนนะ นี่ แต่ก็วันนี้ครับเราก็ยังอยู่ในเซิร์ฟของ Global ก็ มาหายิงแล้วก็เล่นกับโปรเช่นเคยครับ เหมือนแบบเล่นเซิร์ฟนี้เหมือนแบบย้อนรอยดีนะ เหมือนแบบไปเล่นแต่ก่อนไง เจอแบบผู้เล่นฝึกหัดอะไรอย่างงี้ ร่วงไป แต่นี่คือวันนี้ตั้งแต่มาเล่นก็ยังแบบไม่ได้เจอโปรนะ แล้วก็ถือว่ายังดีครับ มา global รอบนี้เนี่ย นี่ มาแล้วก็ได้ระเบิดแบบงงๆ แล้วก็ได้บ้านมา โอเค เหมือนกับคนก็จะเริ่มมานะ นี้เราก็แบบได้ไปหาพวกปืนของแล้วก็ทำบ้านเรียบร้อยเลยครับ ก็ พร้อมที่จะมาวิ่งแล้ววันนี้เนี่ย แล้วมาดูกันว่าเราจะรวยหรือเปล่า ของเต็มเลยครับก็ครับป่ะ วันนี้คือขอรวยสักวันหนึ่งแล้วกันครับเซิร์ฟนี้ นี่ระเบิดถังอีก2โอเค อันนี้ก็มาเล่นกับน้องครับ มันก็ไปสมัคร ตัวไก่มาตามมาเล่นด้วยนะ แล้วก็วิ่งคนเดียวนี่คือแบบ แต่จะเป็นเซิร์ฟ global แต่ว่า มันมีคนแบบวิ่งทีมไง 3-4 คนอะไรเงี้ย บางทีเราก็ยิงไม่ได้ครับ ถ้าเจอหลายตัว แต่ก็นี่เลยครับ วันนี้ก็มาวิ่ง2คนนะ มาดูของสักหน่อย แล้วก็เก็บครับ ตอนนี้คืออยู่ในช่วงฟาร์มไง ของนี่คือจำเป็นทุกอย่างเฮ้ย แร่ เมื่อกี้แวบๆ นี่ดินปืนยังมี เก็บมา เมื่อกี้ผมก็ได้ครับไปพวกขวานหินแล้วนะก็ ของเต็มตัว นี่เฟืองวะ บ้านนี้มันก็อยู่หน้าท่าเรือก็ น่าจะไปพวกเปิดห้องการ์ดนะ ก็เลยรวยพวกนี้เนี่ย จากดีครับ แล้วก็ได้อะไรมา เฮ้ย ดูดิ นี่ได้ เอาว่ะ เก็บมา อย่างน้อยถ้าไม่ได้ใช้ก็ไปย่อยนะ มันก็ได้ผ้ามา สวยเลยครับ แล้วก็ได้รถฟรีด้วย เราไม่ต้องวิ่งแล้วทีนี้ ว้า let's go ได้อยู่ ตอนนี้ก็ใช้รถมันฟาร์มเลยนะ ไม่รู้ว่ามันจะตามเปล่า มันก็น่าจะรวยอยู่ครับแบบทำรถได้แล้วก็มีระเบิดไปเรดบ้านเนี่ย ไว้เราก็ค่อยหามันแล้วก็ไปเล่นกัน อันนี้คือ เขาหาของเข้าบ้านก่อน รถมันเราก็ปิดไป เฮ้ยเดี๋ยวมันก็มาเอาคืนเนี่ย มา ฆ่าตัวตายก่อนครับตอนนี้คือ โอ้โห น้ำก็เหลือศูนย์ มา เอาจริงที่ผมมาเล่นแบบ global นี่คือ เหมือนแบบยังไม่เจอคนมีเครื่องร่อนเลยนะ มันก็สนุกดีครับ เหมือนกับไปย้อนรอยไปเล่นเกมตอนที่แบบแต่ก่อนไงตอนที่มันไม่มีเครื่องร่อนเนี่ย เซิร์ฟนี้คนก็แบบไม่ค่อยมีกันก็ตามนี้ครับสุดๆก็ขับรถ แล้วก็สบายครับไม่ต้องไปมองบนละ สองตัว ผมเลือกถูกเลยครับที่มาทำล่างเนี่ย เฮ้ อุ้ย ยูซี่ โห เฮ้ย ชิบหายเลยครับตัวนี้มันไม่ล็อกว่ะ เดี๋ยวมาลองดูอีกรอบหนึ่งดิ มันบั๊กเหรอวะ ถ้ามันไม่ล็อกนี่คือยิงยากอยู่นะ เฮ้ย โอ้โหดูดิ เพิ่งจะมาล็อกเนี่ย เฮ้ยดูดิ โคตรหลอนเลย แล้วมันอยู่สองตัวงี้เนี่ย ว่าถอยตั้งหลักก่อนครับ โอเค เฮ้ย ร่วงไปอยู่ซี ไอตัวนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เหมือนกับตัวมันบั๊กเหมือนแบบเราเคยอยู่ในทีมไงแล้วก็มันออกอะไรอย่างงี้ก็เลยไม่ล็อก นี่ ดีครับที่เรายิงตาย เดี๋ยวไปดูอีกศพหนึ่ง อันนี้เราก็ได้ยูซี่มาใช้แล้วนะ ก็ ถือว่าเป็นปืนดีอยู่ครับเนี่ย โอเคได้อยู่ เมื่อกี้ก็ดีที่มีรถนะผมก็จุกออกไปมาเลยครับเข้ารถแล้วก็ออกยิงก็ มันก็เลยตายเนี่ย มา ของเต็มตัวเลยครับเนี่ย มาก็ แค่นี้พอ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนเลยครับเราได้ของมาก็ขอไปเก็บก่อนเลยกัน เดี๋ยวไปเก็บของแล้วก็ไปต่อนะ นี่อยู่หลังหินนี่ว่า ก็ว่าอยู่ทำไมแบบ ยืนอยู่นิ่ง มีของปะเนี่ย เมื่อกี้เห็นมันวิ่งอยู่นะ นี่โอ้โหกระสุน เฮ้ย ไม้โอ้โห เอาว่า ได้อยู่นะ อันนี้มันก็เป็นมาตรฐานไงเซิร์ฟเนี่ยก็ แร่นี่คือฟาร์มยากอยู่นะ มันได้น้อยไง แล้วก็ได้หินได้ไม้ก็ ถือว่าดีครับเราก็ไม่ต้องไปวิ่งฟาร์มละ เก็บมา ไปต่อครับ ตอนนี้เหมือนแบบคนวิ่งฟาร์มก็เยอะอยู่นะ ตอนนี้แบบอยากให้มีคนมาเล่นบ้านว่ะ ไอ้พวกที่มา raid บ้านอะไรงี้ครับก็ น่าจะหนุกดีนะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีบ้าวะเนี่ย โอเค นี่ เตาใหญ่แล้วก็ วางตรงนี้เลยครับ ฟ้าบเรียบร้อย2เตา แค่นี้ก็น่าจะพอละ ไว้เผาแร่แล้วก็เผาไม้ โอเค เดี๋ยวก็ค่อยไปอัพหิน แล้วก็กำลังเติบโตได้ดีบ้านเราเนี่ย มา ตัวนี้คือมันต้องโดนนะ เหมือนกับมันเป็นงานว่ะ แล้วก็ล้อมซะเลยครับเนี่ย นี่ มันก็กำลังสร้างอยู่นะ เมื่อกี้เหมือนแบบมันจะสร้างบ้านแบบขังผมไง ไอ้นี่มันน่าจะเป็นน่ะ แต่เราก็ไม่ติดกับง่ายๆ แล้วก็ ขอล้อมไว้เลยครับ มันก็จะออกไปไม่ได้ไง เฮ้ย นี่ไง นี่ร่วงไป เป็นไงล่ะ มันก็แอบแบบไม่ออกมาเลยนะ แต่ก็ตายไปเลยครับ มาดูของสักหน่อยสิ มันโดดหนีปะเนี่ย เอามาตายนี่เลย นี่ไงลูกซองลูก โอ้โหปืนพกกึ่ง เฮ้ย อะไร400เลย ได้อยู่ มันน่าจะวิ่งเปิดห้องบัตรนะตัวนี้เนี่ย ว่าเดี๋ยวก็ ไปเรือต่อครับ เดี๋ยวไม่ทันนะ ตอนนี้มีหนึ่งชื่อนะ น่าจะมีตัวมาก่อนเราครับ อยู่นี่ เฮ้ย นี่มีคนเบาอยู่นะ โหได้โย โอเค เหลือ7 นาทีกว่า เดี๋ยวไปดูกล่องปืนครับ ไม่รู้ว่ามันแบบกดไปอยากนะ กล่องเนี่ย บอดยังอยู่ก็ของน่าจะอยู่นะ นี่ แล้วมันขึ้นอีกฝั่งเปล่า กล่องปืนมันก็มีแบบ drop ปืน M4 ก็มีนะถ้าแบบดวงดีๆเนี่ย มาดูกันว่า โอ้โหเฮ้ย ได้เตาไอ้ไทเทเนียมเลยโคตรสวย เอาวะ โหฟาร์มาส ไม่ค่อยอยากได้เลยฟาร์มาสเนี่ยแล้วก็มียูซี่กับกอนเบาละ แล้วก็ได้มา ครับตอนนี้ก็ โดนปล้นรถเฉยเลยเผลอแป๊บเดียว มันก็บีบแตรใส่เลยนะ แล้วก็ต้องข้ามมาเลยครับด้วยยิงรถทิ้งเนี่ย ยิงไปก็ไม่ทะลุ แล้วก็อย่างนี้อย่างเดียว ไม่ลงดีนัก นี่เป็นไงล่ะ เมื่อกี้รถน้ำมันหมดไงผมก็ไปวิ่งหาน้ำมันก็ นี่อันนี้มาขึ้นละ โอ้โห มาแล้วก็ ต้องเดินกลับเลยครับเนี่ย มีคนเบาอยู่นะ สวย แล้วก็กันไว้ก่อนเลย เฮ้ย ของได้อยู่นี่ เสื้อเหล็กด้วย แล้วก็ได้เหล็กไฮมา40กว่า ตรงนี้ก็ไม่น่าจะเป็นบ้านมันนะก็ เสียงตายรอบเดียวก็ไม่มาเลยเนี่ย มันน่าจะปีนบ้านคนอื่นอยู่นะ แล้วก็กลับก่อนแล้วกันครับเนี่ย มาดูกันว่าห้องม่วง ปืนหนักต้องมาเลยครับจังหวะนี้ ปั้ง โอ้โห นี่ไงเรียบร้อย ได้เตาใหญ่มาผมก็มีแล้วนี่ แต่ก็เอามาครับ อันนี้ในเซิร์ฟก็ ยังไม่เห็นคนมีปืนหนักเลยนะ คือถ้าเราได้มาน่าจะดีมากเลยเนี่ย แล้วก็ยังใช้ฟาร์มาสกับยูซี่เลย นี่ยังตามอยู่ เดี๋ยวรอมันดันเข้ามานะ ตอนนี้คือสร้างแคมป์หลอกแล้ว เฮ้ย ไม่ตายเหรอ เหลืออีกตัวครับ ชิวๆ เฮ้ย เฮ้ย ผมเกือบตายนี่ เหลือ40เลย เอ้า เรียบร้อย ไอตัวนี้มีของ โอ้โห นี่ไงชิวๆ และเราก็ได้เจอเลยครับวันนี้เนี่ย ชุบผมก็ไม่มีนะ โอเค ตายครับเจอปอ ตอนนี้เจอคนวิ่งครับ2ตัว ไม่รู้ว่าผมจะเนียนเปล่า จังหวะนี้ขอเข้าหลัง ร่วงไปหนึ่งเฮ้ย ไอ้พวกเมื่อกี้เนี่ยที่ผมยิงอ่ะไอ้ที่มันยิงผมอ่ะ นี่ ไอ้ตัวนี้เลยที่ยิงแบบ บนหัวผมอ่ะ อ๋อ แต่มันก็ใช้กลเบาครับก็ เมื่อกี้ผมตกให้มันยูซี่กับ ฟาร์มาร์ทปะ ก็ได้กลเบามา สงสัยมันได้ไปแล้วก็ไม่ได้ใช้เนี่ย ว้ากลับเลยครับ เมื่อกี้เหมือนแบบมีตัวไก่วิ่งอยู่นะ แต่หาไม่เจอเลยเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ไปแล้ว เฮ้ย ตายปะ เรียบร้อย ไม่ตาย เหลือนิดเดียว อยู่ใต้ดินเฉยเลยก็ว่าอยู่หาไม่เจอ เอาเรื่อง มา เราไปใหม่ครับ ไม่ต้องไปกลัว นี่ เฮ้ย ระเบิดอะไรวะน่ะ ขอเจาะหน่อยแล้วกัน โอเค ตรงนี้อะไรวะเนี่ย สงสัยเราก็ต้องทุบเข้าไปเลยครับเนี่ย นี่แท่งไม้ โอเค แล้วมันมาสร้างอะไรตรงนี้วะเนี่ย โอ้โห ไอโปนี่ก็ยังอยู่ที่เดิม ดูดิ คนเบา ขอทุบต่อแล้วกันนะประตูเนี่ย ไม่รู้ว่ามันซ่อนของดีเปล่า ว้าทุบปะ ดูดิ นี่ที่มีโต๊ะอยู่ อยากทุบได้ ดูดิ มันก็อยู่ใต้ดินนะ สุดจริงตัวนี้ ตรงนี้มันเป็นห้องอะไรวะเนี่ย นี่ก็ขอทุบดู เมื่อกี้มันก็ออกจากในนี้ไง ทุบปะ โอ้โห ห้องอะไรวะเนี่ย ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้คือ เหลือแค่วิ่งกลับเข้าบ้านครับ ไป โอเค รอดเฉย เป็นไงไรปอ มาของเราก็ตามนี้ครับก็ถือว่า เติบโตอยู่นะมีปืนมีของให้ใช้เลยครับวันนี้ก็ แล้วก็เดินฟาร์มมาสักพักหนึ่งละ โอเคก็ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ global ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ มาวิ่งเล่นแบบให้ดูนะจะได้แบบแก้เบื่ออะไรอย่างนี้ ลงมาเซิร์ฟผู้เล่นใหม่ก็สนุกดีครับว่าวันนี้ผมก็ไปก่อนแล้วกันครับไว้เจอกันใหม่ไปก่อนแล้วครับทุกคนบ๊ายบายครับไปละ
When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at